ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTAV Roleplay นะครับผม เป็นเซิร์ฟของต่างประเทศนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันในโหมดซอมบี้นะครับผม ก็เป็น GTAV ออนไลน์นะครับ เล่นออนไลน์นะครับผม ก็จะมีซอมบี้ให้เรายิงกันนะครับ แล้วก็นอกเขตนะครับ สมมุติว่านี่เป็นวงสีเขียวใช่ไหมครับ นอกเขตก็คือว่าเราจะยิงคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าข้างนอกถ้าเราเจอคนนี้เราก็ยิงได้นะครับ ก็ถ้าเสียงไม่ดังก็ขออภัยนะครับผมเสียงซอมบี้แม่งโคตรดังเลยครับวันนี้เราก็จะมายิงซอมบี้กันนะครับผม ซอมบี้โคตรเยอะนะครับอันนั้นก็มนุษย์คนแบบที่เล่นออนไลน์เขาก็เล่นกันนะครับเนี่ยครับของเราก็จะได้เก็บจากซอมบี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มาแรกๆเราก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ต้องยิงซอมบี้นะครับ ก่อนที่เราจะมีปืนเราก็โอ้โห กว่าจะได้เงินนะครับ ต้องตีกับซอมบี้มานะครับ แล้วเราก็ถึงจะมีปืนมาขนาดนี้นะครับลูกกระสุนหมดนะครับ อันนี้ปืนก็แต่งมานะครับ ตอนแรกลูกกระสุนมาจะมาได้มีได้แค่30นัดนะครับ อันนี้ก็แต่งเอาลูกกระสุนเยอะๆนะครับ ใส่แม็กใหม่มาซอมบี้ก็จะมียิง2ที่นะครับ ที่ตายนะครับ ก็คือที่หัวนะครับ แล้วก็ที่ขานะครับ ที่ขามันก็จะเดินไม่ได้นะครับ แล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาตายนะครับนี่นะครับ อันนี้เราก็ยิงซอมบี้ได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ย ขึ้นยากอะเนี่ยมันขึ้นไม่ได้วะ เอ้า ตายนะครับ ตายของก็ยังอยู่นะครับ ในซอมบี้นะครับผม ของที่เรายิงมาเมื่อกี้ยังอยู่นะครับ ก็จะมีได้นะ พวกไฟฉาย พวกปืน พวกอะไรเงี้ยครับ ที่เรายิงกับซอมบี้นะครับ ก็มีของแรคือฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับ ปืนเราก็ได้นะครับ เงินก็ได้ อะไรก็ได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเบื่ออยากจะยิงคนนะครับ ก็ออกไปข้างนอกวงนะครับ ก็จะสามารถยิงคนได้นะครับ แต่ส่วนมากคนประเทศนี้เขาจะเล่นกัน ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับก็จะบอกว่าไปว่าไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ คนประเทศนี้เขาก็จะมาเล่นกันแบบเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ เราไปคนเดียวเนี่ยก็จะโอกาสแตกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาเล่นเดี่ยวกันนะครับ เขาจะมาเป็นทีมมาเป็นแก๊งอะไรเงี้ย นี่ก็คือของเก็บนะครับ ของก็จะเก็บได้ถึง 15,000 นะครับ <coughs> เนี่ยครับของเห็นไหมครับเนี่ย นี่เราก็ได้200กิโลนะครับ เก็บได้ 15,000 กิโลนะครับ แบบว่าเหลือเฟือนะครับ เก็บของเนี่ยแค่ปืนผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปืนของใช้อะไรเงี้ย ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ปืนพกเก็บไปแล้วเอากระสุน9 มมไว้ แล้วก็ผ้าพันแผล เอาไปก็ได้ ไม่ต้องเอาไป เอ้า เฮ้ยซอมบี้มาอีกแล้ว พวกรถอะไรก็เก็บไว้เลยนะครับ เอาไปแค่คันเดียวพอนะ ถ้าสมมติถ้าเราไปโดนยิงข้างนอกอะเราแตก เราตายมาเนี่ยของเขาจะเก็บได้นะครับ <coughs> ก็เหมือนกับว่าเราเอาของไปแค่เฉพาะที่สำคัญสำคัญนะครับ โอ้ผีมากัดอีกแล้วจบแล้ว เดี๋ยวผ้าพันแผล เอ้า เดี๋ยวก็โดนกัดอีกแล้วนะอ๋อจบแล้ว กัดก็ไม่เป็นไรนะครับรอแค่3วินะครับ แต่อย่าเอาของพวก แต่เราอย่าถ้าเราออกถ้าเราจะเล่นอย่างเงี้ยเราก็ ถ้าเรารู้ว่าเราจะออกไปยิงคนงี้เราก็เอาของออกไปน้อยๆนะครับไม่ต้องออกไปเยอะ เพราะว่าถ้าเราของไปเยอะแล้วเราไปตายนอกวงเนี่ยของมันจะไม่มีนะครับ ของเรามันจะหล่นนะครับ ของที่เราฟาร์มมา แต่ถ้าสมมติว่าถ้าทุกคนเนี่ย ของมันเต็มก็มาเก็บที่กล่องนี้ได้นะครับ เป็นรูปหีบนะครับสีส้มๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พวกฮออะไรเงี้ยพวกรถพวกอะไรพวกปืนก็ไม่ต้องเอาไปเยอะครับไปแค่กระบอกเดียวพอ เนี่ยผมก็เอาปืนไปถ้าผมไปฟาร์มเนี่ยผมก็เอาไปแค่ไม่กี่ชุดเอง เนี่ยปืนกระบอกหนึ่งแล้วก็เอายาไป ยาก็จะเป็นยาแบบเนี้ย ผมเอาไป ก็5ชุด10ชุด10ชุดก็ได้ แล้วก็รถคันหนึ่งเอาไปขี่ มา นี่เราฝากของเสร็จแล้วนะ เอาข้างหน้าไอ้นี่เนี่ย นี่เราสามารถเปลี่ยนที่ได้นะครับถ้าเราจะย้ายที่เราก็มาตรงนี้นะครับเป็นเมืองนะครับเป็นในประเทศนี่แหละแต่มันจะเป็นจุดนะครับเนี่ยนะครับเป็นจุดสีเขียวสีเขียวเขียวเนี่ยครับ เป็นจุดหลายที่นะครับถ้าสมมติถ้าเราจะไปเราก็มาที่รูปคนวิ่งนะเราก็หาว่าประเทศไหนที่เราจะไป ผมไว้ไปนะเอ้ากดไม่ได้อะ ต้องไปใช่ไหมเนี่ย กดยกเลิกไม่ได้อีก อันนี้ลองไปดูนะครับลองไปประเทศนี้ดู ลองไปดูแต่อันนี้เราก็มาไปเรื่อยนะครับ นี่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ ตรงนี้รู้แล้วครับตรงนี้น่าจะเป็นในกลางเมืองนะครับ ในกลางเมืองที่ เป็นกลาดหน้าสวนนะครับ เราไปย้ายที่กันนะครับว่าตรงไหนเป็นอันไหน เนี่ยอันนี้คนในเซิร์ฟนี่ก็โอ้โห200คนนะครับแต่ไม่ใช่คนไทยนะ ส่วนมากจะเล่นกันมีแต่พวกฝรั่ง ต่างชาตินะครับเยอะ เมื่อกี้เราลองไปข้างบนสิ ข้างบนน่าจะเป็นบน map นะใช่ป่ะ
Hvad for en skal du så på?
ใช่ อันนี้เราก็มาที่ เดิมนะครับเมื่อกี้
Tror bare, jeg sidder og spiller med.
เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ค่อยมีที่ให้ขึ้นรถขึ้นนะครับไม่มีที่ขึ้นนะ ผมก็จะมาเล่นตรงนี้มากกว่า ว่าขี้เกียจไปวิ่งไล่ยิงซอมบี้นะครับรอซอมบี้มันมาเยอะแล้วก็ค่อยกดยิงทีเดียว ออกมาถนนเราก็เบิกรถได้นะครับ ถ้าสมมติเราจะเอาของใช้เนี่ยเราก็กดอันนี้มาช่อง1ช่อง2 3แล้วเราก็กดตามตัวเลขเลยนะครับตามแป้นพิมพ์ครับ พอเราขึ้นเสร็จเราก็เก็บรถนะครับ ปุ๊บ นี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับแล้วผีก็จะมา Hi Hello I love you
Hello, hello.
Hello I love you
I love you too.
I love you
I love you too.
I love you <laughs>
Love you too. Sacare.
ผมฟังไม่รู้เรื่องครับผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับใครจะว่าผมก็ว่าได้นะ ผมปั่นคนได้แค่นี้แหละ
You're a sucker.
Fuck you
Sucker.
พูดว่าอะไรครับโอ้โห เดี๋ยวเรารอซอมบี้มานะครับ นี่นะครับซอมบี้ก็เริ่มจะมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นมันที่น่าเล่นสนุกกันเลยทีเดียวนะครับคนก็เยอะ คนออนเยอะมาก คนออนนี่มากสุดถึง500คนเลยนะครับแบบออกไปข้างนอกนี่แบบยิงกันเละเลยนะครับแต่ทีนี้ผมก็ยังไปไม่ได้นะเพราะว่า ผมรอพวกพี่ผมนะครับรอเล่นกันเป็นทีมไปนะครับถ้าไปคนเดียวนี่โอกาสแตกนี่เต็มเลย โอกาสแตกเยอะมากครับ พวกเขานี่จะมากันเยอะนะครับ ไม่ได้มาคนสองคนนะ โอ้เดี๋ยวผมก็จะลองยิงให้ดูนะครับ ซอมบี้ว่าจะได้อะไรกันบ้างอันนี้ของผมนะครับ ของผมก็มาหน่อยเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมก็จะลองยิงซอมบี้นะครับว่าผมจะได้อะไรบ้าง นี่นะครับเราก็เก็บตัว E แล้วกดตัว E ไล่เก็บของให้หมดเลยนะ นี่ครับลองยิงขาดูนะครับ มี2ที่นะที่ผีตาย นะครับ มันก็จะดิ้น พอดิ้นเสร็จปุ๊บมันลุกขึ้นมาได้มันก็ตายนะครับ ผีมันโง่ครับ แค่นี้แหละ นี่นะเมื่อกี้ที่เรามาเห็นไหมครับได้รถมาคันหนึ่งแล้วก็พวกของปืนกระบอกหนึ่งนะครับ นี่เนี่ยปืนพก AP Python เนี่ยครับเป็นปืนพกรัวนะ ครับ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าถ้าใครอยากจะเล่นประเทศนี้นะครับ ผมก็จะแปะ ชื่อประเทศไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ เป็นเล่นเป็นทีมเดียวกันนะครับผม สามารถบอกได้นะครับ ว่าอยากจะเล่นทีมเดียวกับผมไหมนะครับ หรือว่าใครที่ไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ ใครที่อยากเล่นสร้างทีมคนไทยนะครับ ก็มาเล่นด้วยกัน แล้วก็ มาหาดักยิงพวกต่างประเทศด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมประเทศ เรื่องชื่อประเทศผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ